สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแหมตอนนี้ค่ะก็มีการปล่อยตัวอย่างรัวๆเลยนะคะของจอมนางจรชนหน่วย สิบเอ็ด ซีซั่นที่สองนะคะซึ่งสำหรับในส่วนของชื่อภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนชื่อเป็น Rebirth นั่นเองค่ะก็ฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนั่นก็คงจะหมายถึงชีวิตของพระเอกนะคะคุณชายสี่นั่นเองค่ะก็เดี๋ยวเรารอดูเนาะสำหรับในตัวอย่างนะคะก็น่าดูมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้เหมือนกับโคนกันมาเลยสำหรับน้องหวงหยางเตี้ยนเถียนนะคะหน้าตาคล้ายๆนะคะคุณเจ้าลี่อิงของพวกเราในเวอร์ชั่นต้นฉบับมากๆเพราะว่าในเวอร์ชั่นต้นฉบับน้องเขาก็เล่นเป็นคุณเจ้าลี่อิงนะคะในบทของอัจฉูค่ะสุดเฉียวนะคะในตอนที่ยังเป็นเด็กๆอยู่สำหรับในเรื่องนี้นะคะ Tencent Video เจ้าภาพค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวพวกเรารอดูกันที่ วี ที วี Thailand ค่ะตัดต่อตัวอย่างออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเหมือนกับจะส่งสัญญาณว่าจะมา on air ให้พวกเราดูทันปี สองพันยี่สิบห้า นี้หรือเปล่านะเข้าใจได้นะคะเพราะว่าตอนนี้พระเอกอย่างคุณหลี่อินรุ่ยเองก็กำลังแบบโอ้โหเรียกได้ว่าฮอตค่ะเพราะฉะนั้นมันต้องตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อนๆนะคะจะรอให้มันเย็นแล้วค่อยจะปล่อยออกมามันก็ไม่ทันใจนั่นเองค่ะก็เป็นไปได้ว่าจะได้ดูในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะเดี๋ยวรูปต้นคลิปเพื่อนๆงงทำไมมีรูปติงอี้ซีอ๋อกำลังจะพูดว่าเออมันจะมีแบบเรื่องที่ผ่านๆมานะคะก็มีซีรีส์ที่เป็นที่นิยมและหนึ่งในนั้นก็มีของติงอี้ซีด้วยแล้วก็มีของหลายๆท่านเลยนะคะแล้วก็รอที่จะ on air เนาะก็มีของคุณเฉิงอี้เรื่อง Heroes นะคะพวกเราก็น่าจะได้ดูกันนอกจากนี้ก็มีอย่างปีที่แล้วที่แบบดังมากๆก็ส่งติงอี้ซีกับอี้ซูซินนะคะให้ขึ้นเป็นผู้แตกเลยนั่นก็คือดารารักนิรันดร์นะคะเรื่องนั้นดีมากๆแล้วก็เรื่องที่ส่งให้คุณเมิ่งจืออี้กับคุณหลี่อินลุยนะคะดังสุดๆนั่นก็คือ Nine Purple เรื่องบุปผาเหนือลิขิตนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าแหม่ค่ะสุดยอดดูแล้วมีความสุขมากๆเลยนะคะทีนี้ก็เลยจะมาพูดว่าในปีนี้ก็คือทาง Tencent Video เองก็จะส่งเรื่องนี้นะคะมาให้พวกเราได้ดูกันนะคะเป็นภาคต่อของซีซั่นแรกซึ่งคุณหลินเกิงซินกับคุณเจ้าลี่อิงได้สร้างตำนานเอาไว้นะคะถือได้ว่าเป็นละครบนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีนักแสดงแข็งแกร่งมากในยุคนั้นแล้วก็เนื้อเรื่องเข้มข้นคุณโตเสี่ยวมาเป็นเหยียนชินด้วยนะคะบทเด่นมากๆเลยค่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าไฮไลท์ของเรื่องนี้มีอะไรบ้างนะคะคือเราต้องอ้างอิงจากนวนิยายต้นฉบับก่อนนะส่วนในเวอร์ชั่นของบทละครหวานว่าละครมันจะต้องเปลี่ยนไปนะคะเพราะอย่างที่เรารู้กันว่าเรื่องนี้มันมีมันมีการฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์กันขึ้นเนาะมีการแบบคัดลอกอืมคัดลอกเอ่อเรื่องราวของนิยายกันนะคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะพล็อตเรื่องเพราะฉะนั้นต้องมีการเปลี่ยนแน่ๆเลยแต่ไม่เป็นไรนะคะมันก็ต้องยังคง คงเป็นตัวนักแสดงที่ชื่อต้องเป็นชื่อเดิมไม่อย่างนั้นมันจะแบบมาเป็นภาคต่อของซีซั่นที่หนึ่งได้อย่างไรใช่ไหมคะคงเรื่องก็แน่นอนว่ามันก็จะต้องบอกเล่าเรื่องราวนะคะของนางเอกของพวกเราอาชูเนี่ยแหละค่ะซึ่งรับบทนี้โดยหวงหยางเตี้ยนเถียนนะคะอายุยังแบบโอ้ยวัยกรุบกริบนะคะที่ต้องเอ่อในภาคสองเนี่ยนะคะในซีซั่นที่สองก็คือถึงเวลาแล้วที่จะต้องแตกหักแล้วก็เลิกกันกับเหยียนชินนั่นเองค่ะเหยียนชินนะคะน้องที่มารับบทนี้ค่ะคุณจางคังเลอร์นะคะหน้าตาหน้าตาดีมากเพื่อนๆค่ะหน้าตาดีมากนะคะเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งคาดว่าหลังจากเรื่องนี้ on on air แล้วเนี่ยจะต้องแบบดังเป็นพลุแตกแน่ๆเลยนะคะซึ่งตัวของพระเอกในเรื่องที่แท้จริงคือตัวละครที่ชื่อว่าจูเก๋อเยื่อค่ะซึ่งรับบทโดยคุณหลี่อินรุ่ยนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าจบในซีซั่นที่หนึ่งนั้นคุณหลินเกิงซินในบทของจูเก๋อเยื่อนั้นตกลงไปในทะเลสาบน้ำแข็งค่ะแล้วทีนี้ก็ทุกคนเหมือนแบบทุกคนก็จะรู้สึกเศร้าอ่ะเพราะว่าร่างโทรมไปด้วยเลือดนะคะทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกทีนี้เนี่ยในละครก็คือทั้งคู่ก็คือตกลงไปในทะเลสาบน้ำแข็งทั้งคู่แล้วพระเอกของพวกเราก็ฮึบเลยนะคะคือรวมลมปราณในในเฮือกสุดท้ายของเขาแล้วก็ผลักส่งลมปราณให้นางเอกของพวกเรานั้นแบบลอยขึ้นจากพื้นน้ำตึ้งเลยนะคะจากทะเลสาบน้ำแข็งขึ้นมาอยู่บนบกตึบเลยค่ะนางเอกของพวกเราก็ร้องไห้คุณเจ้าลี่อิงร้องไห้ใหญ่เลยส่วนพระเอกของพวกเราก็ล่างค่อยๆจมลงไปด้านล่าง <laughs> แล้วเพื่อนๆคิดว่าคิดว่าคนที่เขาไม่เคยอ่านนวนิยายต้นฉบับเขาจะแซดขนาดไหนเขาจะร้องไห้อะไรขนาดไหนนะคะก็เรียกได้ว่าโอ้โหค่ะถ้าจบดี happy มากๆในซีซั่นที่หนึ่งนะหวานว่าเรตติ้งสูงกว่านี้เออ <laughs> แต่เผอิญจบแบบที่แบบมีเฉพาะคนอ่านนิยายเท่านั้นที่รู้ว่าจูเก๋อเยื่อไม่ตายนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยสร้างความเศร้าโศกให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆที่เขาดูแต่ละครกันมากๆเลยนะคะทีนี้ก็มาแล้วค่ะก็แน่นอนว่าพระเอกนะคะจูเก๋อเยื่อจะต้องฟื้นคืนชีพขึ้นมาซึ่งจริงเขาไม่ได้ตายเพื่อนๆ <laughs> มันไม่ใช่แนวฟื้นคืนชีพจริงๆแล้วก็คือตอนที่ร่างของเขาเนี่ยกำลังจะจมลงไปนะคะลูกน้องของเขาซึ่งเป็นคนสนิทนะคะก็คือ เหมือนกับสละชีวิตของตัวเองเช่นเดียวกันเหมือนกับที่ที่พระเอกทำกับนางเอกของพวกเรานะก็คือเหล่าบรรดาองครักษ์ที่ติดตามพระเอกของพวกเรานะคะแบบรีบว่ายน้ำลงไปแล้วก็ไปงมพระเอกขึ้นมาแล้วทีนี้มันหนาวมากเพื่อนๆมันก็ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆก็เลยทำให้องครักษ์ผู้นั้นนะคะซึ่งสนิทกับพระเอกมากก็ใช้กำลังภายในพรึบดันเจ้านายขึ้นมาฟืบเลยนะคะส่งต่อให้กับอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่บนผิวน้ำแล้วตัวเขาเองอะค่ะที่เป็นองครักษ์ก็เสียชีวิตไปนะคะซึ่งก็ทำให้จูเก๋อเย่อเองก็มีความเสียใจมากๆเช่นเดียวกันหลังจากที่เขาฟื้นแล้วเขารู้ว่าแบบองครักษ์คู่ใจคนสนิทนะคะได้เสียชีวิตไปนั่นเองนะคะความแบบเข้มข้นนะคะของเนื้อหาในนวนิยายต้นฉบับสนุกมากเลยคือนางเอกของพวกเราในช่วงที่แบบเข้าใจว่าพระเอกของพวกเราเสียชีวิตแล้วเนี่ยคือนางเอกได้เห็น ความจริงนะคะ ตระหนักอยู่ในสายตาหลายอย่าง แล้วก็รู้ใจตัวเองขึ้นมาด้วย รวมทั้งได้เห็นสิ่งที่เหยียนชินนั้นนะคะ ได้แบบโกหกนางมาโดยตลอด คำมั่นสัญญาที่เคยสัญญากันไว้เนาะ การที่ไม่มีทาสอะไรอีกต่อไป มันก็ไม่เป็นความจริงหลังจากที่เหยียนชินได้ขึ้นครองราชย์แล้วอะไรแล้วนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยถึงจุดสิ้นสุดที่นางเอกของเราก็จะต้อง bye bye จากเหยียนชินเช่นเดียวกัน bye bye ตั้งแต่ตอนที่นางยังไม่รู้ว่าพระเอกอ่ะไม่ตายด้วยซ้ำนะคะ แล้วทีนี้ด้วยความที่นางเอกของเรานั้นมี มีคนที่จงรักภักดีเยอะนั่นเอง แล้วก็มีกองทัพนะคะของแต่ก่อนที่เคยเป็นของเหยียนเป่ย แต่ว่าเป็นกองทัพซึ่งโดนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นกองทัพที่ร่วมกับกบฏในการที่ไปฆ่าอ๋องของเหยียนเป่ยพ่อของเหยียนชินในตอนนั้นนะคะ ก็เลยเหยียนชินนั้นแค้นมากต้องการจะฆ่าทั้งกองทัพเลยกองทัพเนี่ย แต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นปกป้องผู้คนนะคะ เพราะฉะนั้นกองทัพนี้ทั้งกองทัพนะคะ ก็เลยมาสวามิภักดิ์ต่อนางเอกของพวกเราทั้งๆที่นางเอกของพวกเราอยากจะไปใช้ชีวิตแบบธรรมดาจะเป็นชาวบ้านไปอยู่ตะเข็บไหนก็ตามตะเข็บชายแดน แต่ก็ต้องไปแบบใหญ่ๆเลยนะคะ แต่เหยียนชินน่ะก็ด้วยทั้งรักนางเอกแล้วก็ไม่ต้องการจะให้นางเอกไปไหน แต่วิธีที่เขาใช้นะคะก็คือก็คือล้อมกรอบเอาไว้ ไม่ให้ใช้ชีวิตคือใช้ชีวิตของประชาชนมาเป็นเครื่องต่อรองนั่นเอง เออ นางเอกของเราก็เห็นแก่ประชาชนอยู่เป็นประจำนะคะ เพราะฉะนั้นก็มักจะต้องไปสู้รบปกป้องประชาชนน่ะ มันก็อย่างเงี้ยแหละ คือเหยียนชินน่ะเป็นผู้ชายที่รักแบบ คือรักแบบใช้ประโยชน์นางเอกของพวกเราด้วยเนาะ แต่ว่าก็ก็รัก เออ <laughs> เออ เพื่อนๆต้องต้องไปไปดูเอาเองนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะแบบเสพนะว่านิยายต้นฉบับเนาะ ไฮไลท์สนุกสนุกแอดหวานเล่าเรื่องนี้ไว้จบเลยนะคะ ทั้งส่วนที่เป็นซีซั่นที่หนึ่งแล้วก็ซีซั่นที่สองอ่ะ คือเล่าไฮไลท์ไว้จบเรื่องเลยนะคะ ไปฟังกันได้ที่ช่องรำนำรักนักเขียนนะคะ เรื่องนี้สนุกมากเพื่อนๆ แล้วก็บอกเลยว่า พอพระเอกนางเอกเขาแบบได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ แบบพระเอกก็โคตรจะขยันเลยนะคะ พระเอกป่วยๆเนี่ยเรื่องบนเตียงจะแน่นมาก แล้วก็ลูกเยอะอีกต่างหากนะคะ แต่ว่าลูกของพวกเขาเนี่ยคือมีแต่คนจองอ่ะ เออ มีแต่คนจองนะคะ คนนั้นก็จอง คนนี้ก็จองนะคะ ฮ่องเต้ก็จองไว้ให้ลูกชาย รัชทายาทอะไรก็ว่าไปนะคะ จองกันเยอะแยะไปหมด มีลูกไม่ไม่พอสำหรับพระเอกกับนางเอกของพวกเรานะคะส่วนฉากที่ตัดต่อออกมาให้พวกเราได้เห็นนั้นเป็นฉากแบบโอ้โหดุดันทั้งนั้นเลย เพื่อนๆได้ดูยังเอ่ยนะคะ ตัวอย่างที่เอ่อเขาปล่อยออกมาก็จะเป็นฉากที่มีการต่อสู้กันสู้รบกันนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าตีความเสื้อผ้าของจูเก๋อยั่วออกมายังไงนะคะ ทำไมเสื้อผ้าของของคุณหลี่อินลุยทำไมดูไม่เป็นคุณชายแบบเออพระจันทร์ส่องแสงขาวอะไรเลยอะเป็นชุดอะไรก็ไม่รู้ คือคือพระเอกนะเพื่อนๆจูเก๋อเยื่อเนี่ยเป็นพระเอกที่แบบโคตรจะอนามัยจัดนะคะเชิดเชิดหยิ่งหยิ่งรักความสะอาดแบบสุดๆนะคะขนาดแต่ก่อนนางเอกซึ่งเป็นคนรับใช้เนี่ยพระเอกของพวกเราก็รังแครังคัดสุดๆนะคะใช้ทั้งมือดันทั้งอะไรก็ว่าไปคือจะต้องสะอาดทุกอย่างเลิศแล้วพอเสื้อผ้าหน้าผมของเขานะคะจะต้องแบบผมไม่กระดิกโน่นนี่แต่พอเรามาดูในเวอร์ชั่นของซีซั่นที่สองแล้วเราจะเห็นว่าเสื้อผ้าหน้าผมของคุณหลี่อินลุยในบทของจูเก๋อเยื่อนั้นมันมันเสื้อผ้าอะไรอ่ะไม่เข้าใจ แซวแซวไปก่อนไม่แน่นี่อาจจะยังไม่ใช่ชุดที่แท้จริงเขาอาจจะตัดออกมาแค่ตอนที่แบบเออทำศึกหรือว่าอะไรกันหรือเปล่านะคะขอให้มีชุดแบบที่เป็นตัวของจูเก๋อเยื่อออกมาจริงๆด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วเราจะได้เห็นบทนะคะองค์หญิงเจ้าฉุนเอ๋อยังอยู่นะคะ เจ้าฉุนเอ๋ออ่ะเออบทตัวละครตัวนี้เป็นบทที่ย้อนแย้งมากเลยจริงๆแล้วจิตใต้สำนึกนางนางควรจะรู้ว่าคนที่ช่วยนางจากการที่แบบเออแบบถึงแม้ว่านางจะโดนข่มขืนไปก็จริงแต่ว่าคนที่ช่วยนางหลังจากข่มขืนน่ะก็คือนางเอกของพวกเรานะคะก็คืออาชูแต่ว่านางนั้นเกลียดอาชูซะนั่นเออแบบคือเกลียดอะเกลียดแล้วก็ทั้งที่เห็นว่าอาชูนั้นช่วยนางทุกอย่างนะคะแล้วก็ปกป้องชีวิตของนางรวมทั้งไม่เคยคิดจะทำร้ายนางด้วยแต่ว่าเจ้าฉุนเอ๋อก็ไม่เคยแบบมองนางเอกของพวกเราดีเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายก็ไปเข้ากับกลุ่มของศัตรูแคว้นอื่นแล้วก็มาลุกรานจงหยวนทำให้เหยียนชินต้องร่วมมือกับทางด้านของจูเก๋อยั่วแล้วก็ร่วมมือกับทางด้านของกลุ่มดินแดนใหม่ซึ่งตระกูลอ่าตระกูลเก่านะคะตระกูลเก่าที่เคยปกครองแคว้นต้าเชียนนั้นต้องแบบหนีออกไปเพราะว่าเหยียนชินตีแตกไงเพราะฉะนั้นกลุ่มที่มีชีวิตรอดอยู่เนาะจากราชวงศ์กลุ่มก่อนก็ไปตั้งพื้นที่ใหม่เป็นใหญ่อีกนะคะซึ่งเป็นพื้นที่เล็กๆก็มาร่วมมือกันนะคะเพื่อจะต่อสู้กับกลุ่มของของเจ้าฉุนเอ๋ออีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะ <laughs> จะอะไรยังไงนะคะซึ่งก็สวยมากๆเข้าใจได้ว่าต้องมีบทของเจ้าฉุนเอ๋อเพราะว่าดาราที่เหล่าบรรดาค่ายกำลังสนับสนุนก็เอามาลงบทนี้ก็ถือว่าเด่นนะคะเอาละค่ะดูจากตัวอย่างแล้วก็เรียกได้ว่ามีความแตกต่างแน่นอนในเรื่องของของละครในซีซั่นที่หนึ่งแหละเอาง่ายๆโทนสีอ่าโทนสีเพื่อนๆเห็นโทนสีของฉากไหมค่อนข้างจะเข้มๆนิดนึงนะคะสีเทาๆนะแล้วก็มีสีดำๆอาจจะแบบคือเขาตัดตัวอย่างในช่วงที่ทำสงครามมาไงเพื่อนๆดังนั้นมันก็เลยจะมีความทำมึนทำมึนหน่อยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้คาดว่าจะฮิตแน่ๆเลยแต่ว่าจะเทียบเท่ากับซีซั่นที่หนึ่งไหมอันนี้ก็ยังไม่กล้าพูดเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวให้ on air ก่อนนะคะแต่ว่าก็ดีใจที่มีตัวอย่างออกมาให้ดูกันแล้วนะคะรอนานนะเรื่องนี้รอมานานมากๆเลยตอนแรกหมดหวังแล้วด้วยซ้ำไปว่าอาจจะไม่ได้ดูนะคะแต่ก็โชคดีที่ในที่สุด Tencent Video ก็ทำต่อนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ